รถยนต์พลังงานใหม่จากค่ายรถต่างๆ ถูกนำมาจัดแสดงในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ สองพันยี่สิบสาม อย่างค่ายเปอโยจากฝรั่งเศส ก็ร่วมนำรถยนต์พลังงานใหม่มาจัดแสดง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเปอ
Peugeot is leading the way in electrification so far
โยบอกว่า เปอโยเป็นผู้นำด้าน
uh, in Europe,
การใช้รถยนต์ไฟฟ้าในยุโรป
and we have a global strategy. So we're already in the top five in terms of
โดยมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้า ในยุโรปอยู่ใน ห้า อันดับแรก ขายได้กว่า สองแสนห้าหมื่น คัน
Here, our B M W iVision D.
ขณะ ที่ผู้บริหารจากค่าย บี เอ็มดับเบิลยู
I think it's high time
บอกว่า บี เอ็มดับเบิล ยู ร่วมนำเสนอ
to look what digital and a
อนาคตของยานยนต์ ที่นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาผสานกับยานยนต์ โดยรถยนต์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนความสำเร็จในตลาดจีน ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนปีที่แล้วเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละเก้าสิบ
中国作为最大的新能源的生产国和消费国。
ส่วนผู้บริหารค่ายเล็กซัสบอกว่า จีนเป็นผู้ผลิตและผู้บริโภครถยนต์พลังงานใหม่รายใหญ่ที่สุด รวมทั้งเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุด การปฏิรูปอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของจีน ส่งผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์สองพันยี่สิบสาม
能不能够把这个定位技术放到车里去？那在
มีผู้ผลิตส่วนประกอบยานยนต์ ผู้พัฒนาเทคโนโลยีของยานยนต์พลังงานใหม่
普通的车，十万块钱的车就能做到一个
และการขับขี่อัตโนมัติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
车道级的定位和导航。